อะไรที่ไม่ใช่ของเรา ยังไงมันก็ไม่ใช่นะคะ
ไม่มีโอกาสเลยเหรอ
ไม่มี ใครบอกมือขอให้ได้แฟนใหม่นะจ๊ะ โอ้ คนเก่าเอาไว้ไหนอ่ะ
ทั้งตบทั้งห้องเลย
ฮะ
โอ้ย
ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ดีใจหลายๆที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามพี่น้องทางยังชุ่มหน่อยจ้ะ ปกติแอนกับมาน้ำมงหมอลำเนาะปกติสิได้มาล่ำอยู่เกือบเกือบตลอดชาติแล้วก็มางานหอมแดงกระเทียมนะคะซึ่งซึ่งถือว่าเป็นงานที่ประจำของอำเภอย่างชุมน้อยนะคะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะของแต่ละปีและปีนี้แอนอรดีได้มีโอกาสพาทีมงานมากก็ดีใจหลายๆขอบคุณทุกๆคนที่เสียสละเวลามาให้กำลังแรงใจซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาและก็ร่วมไปถึงมาให้กำลังแรงใจกันพร้อมเอาเงินรางวัลมาให้พร้อมเมื่อนี้พี่พาประกันในต้องกราบขออภัยพี่น้องไว้น้ำแน่กันละกันนะคะมวลบ่มวลก็คือมันก็แล้วแต่สไตล์เอกลักษณ์ของแต่ละวงแตกต่างกันไปศิลปินมากหลากหลายวันเหมือนกันนะคะ
แมนครับ หลายมือครับหลายมือหลายคืน
ใช่หลายวันเนาะแต่ว่าวันนี้เป็นคิวของแอนอรดีกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวขอฝากผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงกับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกค่ะในช่วงนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นผลงานเพลงที่ ส่งแล้วแอนอรดีได้นำมา cover ในแบบฉบับของตัวเองนะคะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวกับผลงานเพลงนี้ ผู้ชายคนแรกค่ะ มีใครที่ยังลืมแฟนเก่ายังไม่ได้มีไหมจ๊ะ พิเศษสำหรับคนที่ชอบกินเด็กนะจ๊ะ ปีใหม่แล้วก็ยังบ่ทันได้เศร้ามักบ่าวรุ่นน้องอยู่ มักบ่าวรุ่นน้องจ้า เอาลงเด้อผู้สาวรุ่นใหญ่ อยากอยาก อยากเด้อยาก